สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับงานฝีมือง่ายๆ โดยยายจ๋าพาเพลิน วันนี้นะคะมาชวนถักกระเป๋าสำหรับใส่มือถือค่ะ ขนาดสำเร็จนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ วัดดูแล้วจะได้ขนาดอยู่ที่ 4 นิ้วนะคะ ความกว้าง 4 นิ้ว ความสูงอยู่ที่ 7 นิ้วค่ะ น่าจะเป็นขนาดที่ใช้ได้กับมือถือทุกรุ่นนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กระดุม เป็นกระดุมสอยแม่เหล็กนะคะ ใส่ให้ดูค่ะ สบายสบายค่ะขนาดนะคะ ไม่ คับไม่หลวม จนเกินไปค่ะ แล้วลายนะคะ เป็นลายปีกนกค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ยายจ๋ามา เลือกใช้ตัว ไหมพรมขนาด 3 พายนะคะ เส้นใหญ่ค่ะ เป็นของยี่ห้อนี้นะคะ เป็นของยี่ห้อนี้นะ 3 พายก็คือ ในเส้นเขาจะมี 3 เส้นนะคะ รวมกันเขาเลยเรียกขนาด 3 พายค่ะ สีที่ใช้นะคะเบอร์นี้ ถ้าสีพื้นก็เบอร์นี้นะคะ เผื่อเพื่อนๆต้องการทำสีเดียวกับของยายจ๋านะคะ ส่วนเข็มค่ะ ใช้เป็นเบอร์ 3.0 มิลนะคะ มาเริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นนะคะ ให้ถักโซ่ขึ้นมาก่อนเลยค่ะจำนวนโซ่ที่ถักค่ะ ยาว 19 โซ่นะคะ เมื่อถักโซ่ได้ยาว 19 โซ่แล้วนะคะ ก็มาเริ่มต้นในแถวที่ 1 ค่ะ แถวที่ 1 เราเริ่มต้นด้วยโซ่ 1 นะคะ เสร็จแล้วถักลาย X กลับมาค่ะ ถักลาย X กลับมาที่จำนวน 18x นะคะ เมื่อถัก x มา 18x แล้วจะเหลืออีก1หลักนะคะ หลัก1หลักตรงมุมแล้วให้เราถักลาย W ลงไปนะคะ ลาย W ก็คือการถัก x จำนวน3ครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกันนั่นเอง เมื่อครบ 3x แล้วนะคะ ในหลักเดียวกัน นี่นะคะ ก็ให้ถักลาย x ธรรมดากลับมาค่ะ ที่10จำนวน 17x นะคะเมื่อถัก x มาเสร็จจนถึงหลักสุดท้ายนะคะ ก็ให้เราถักลาย V ค่ะ ก็คือการถัก x 2 ครั้งลงในหลักเดียวกัน เมื่อรวมกับหลัก x หลักแรกที่เราถักไปก็เท่ากับ 3x นะคะ ทำให้ตรงมุมจำนวนเท่ากันค่ะ เป็น 3x นะคะ ในหลักตรงมุมทั้ง2มุมนะคะทีนี้มาถึงแถวที่2นะคะ เราไม่มีการจบแถวนะคะ เราจะถักวนไปเลยนะคะ ต่อเนื่องไป เพราะฉะนั้นให้หาตัว marker มาคั่นนะคะ พอขึ้นแถวที่2ค่ะ เราก็เริ่มต้นในหลักแรกด้วยลาย V เลยนะคะ ก็คือถัก x 2 ครั้งลงไปนะคะ ในหลักที่1ของแถวที่2ค่ะ ถักลาย V เริ่มต้นนะคะเสร็จแล้วก็ต่อด้วยลาย x ธรรมดาค่ะ จำนวน 17x นะคะเราจะถักไปจนถึงมุมนะคะ จนถึง3หลักตรงมุมนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เราถักลาย W ไว้นะคะ 3 หลักตรงนี้เราจะถักลาย V ลงไปนะคะ ก็คือถักจำนวน 3V นั่นเองเมื่อถักครบ 3V แล้วนะคะ ก็ให้ต่อด้วยลาย X ค่ะ ต่อด้วยลาย X กลับมาที่ 17x เท่ากันนะคะ เราก็ถักไปจนถึงเหลือ2หลักสุดท้ายนะคะ จบด้วยลาย V ค่ะ 2V นะคะ จำนวนหลักเมื่อถักเสร็จแล้วในแถวที่2นับรวมแล้วจะต้องได้ทั้งหมด 46 หลักนะคะ สำหรับก้นกระเป๋าเราถัก2แถวค่ะ ต่อไปก็จะขึ้นตัว กระเป๋าเลยนะคะ ในแถวที่3ค่ะ เมื่อเราหาไหมคั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ marker คั่นระหว่างแถวแล้ว แถวที่3ก็ถักลาย X ธรรมดาเลยค่ะ ถักลาย X ไปในทุกๆหลักนะคะ โดยรอบนะคะ ทั้งแถว ก็คือจำนวน 46x นั่นเอง เมื่อถักครบ 46x แล้วนะคะ แถวต่อไปก็จะเริ่มต้นลายแล้วนะคะ สำหรับแถวที่4จะเป็นแถวที่เริ่มต้นลายค่ะ เริ่มต้นนะคะในหลักแรกให้เราถัก x จำนวน2ครั้งนะคะ ถักลาย x 2ครั้งในหลักแรก ต่อไปข้าม1หลักค่ะ แล้วถัก x ลงไปอีก2ครั้งนะคะ ในหลักถัดไป แล้วก็ข้าม1หลักค่ะ ถัก หลักถัดไปถัก 2x นะคะ เราถักแบบนี้ไปจนจบแถวค่ะ ก็คือ 2x เว้น1หลักแล้วก็ 2x นะคะ ถักไปจนจบแถวค่ะ เมื่อจบแถวนะคะ เมื่อจบแถวแล้วให้เพื่อนๆ ปลดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนสีใหม่นะคะ เป็นไหมสีเหลือบนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นสีพื้นสีอื่นก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้เห็นลายชัดเจนขึ้นค่ะ เราก็จะเกี่ยวไหมสีใหม่ขึ้นมาแทนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แถวต่อไปด้วยสีใหม่นะคะ เราจะลงใน x นะคะ x หลักที่2นะคะ แต่ว่าลงในช่อง ข้างล่างนะคะ ไม่ได้ลงบนช่องโซ่ข้างบนหัวนะ หัว x นะคะ เพื่อนๆ เราลงลาย x ลงไป2ครั้ง ในหลักแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้าม1หลัก ข้าม1หลักนะคะเรามี 2x ถูกไหมคะ เรามี 2x นะเราจะลงใน x ที่2นะคะแต่ลงในช่องข้างล่างนี่นะคะ ลงในช่องข้างล่างของ x ที่2นะคะ ทำไป 2x ค่ะ เราก็ถักแบบนี้นะคะโดยไหมอีกสีหนึ่งนะคะเราไม่ได้เกี่ยวมาด้วยนะคะเราไว้ตรงนั้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเปลี่ยนสีก็จะเปลี่ยนตรงจุดเริ่มต้นตรงนั้นนะคะ เราถักมาจนจบแถวค่ะที่หลักสุดท้ายนะคะ ที่หลักสุดท้ายเราลง 2x นะคะ x ที่1พอ x ที่2ค่ะเหมือนเดิมนะคะ x ที่2ค้างไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราสลับสีใหม่นะคะเปลี่ยนสีใหม่สลับเลย ในห่วง2โซ่เราเกี่ยวไหมอีกสีเดิมนะคะสีที่1เรียกสีที่1นะคะสีพื้นนะ สีที่1เราเกี่ยวมาแทนค่ะ แล้วก็ถักวนไปเลยนะคะไม่ต้องเลื่อนห่วงจบแถวนะคะเราถักวนไปเลย เราก็ถักเหมือนเดิมนะคะก็คือแทงลงใน x ที่2นะคะในส่วนข้างล่างฐานนะคะไม่ใช่ตรงหลักโซ่ค่ะ แล้วก็เราจะเริ่มเห็นลายแล้วนะคะถ้าเราแทง ถูกที่นะคะ เราจะเห็นลายว่าเขาออกมาเป็นปีกของนกนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้สีเดียวกันมันก็จะเห็นไม่ชัดนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้สลับสีนะคะ แต่อาจจะไม่ต้องใช้เป็นไหมเหลือบก็ได้ค่ะ ใช้เป็นไหมสีพื้นนะคะ เป็นสีอื่นเล่นลวดลายเล่นสีเอาเลยนะคะ ใช้2สีสลับกันนะคะ เราก็เห็นลายชัดขึ้นแล้วนะคะ ก็ถักแบบนี้นะคะ วนไปจนจบแถวค่ะ ถักไปนะคะ จนจบแถวค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ยายจ๋าทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ เมื่อเราจบหลักสุดท้ายนะคะ ใน x ที่2 ค้างไว้2ห่วงแบบนี้นะคะ แล้วสลับ สีใหม่นะคะ ใช้สีที่2สลับ เกี่ยวผ่านแทนขึ้นมานะคะ แล้วถักวนไปค่ะ วนเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือแทงลงใน x ที่2ค่ะ แทงลงใน x ที่2ตรงฐานนะคะ ตรงช่อง ข้างล่างไม่ใช่ช่องโซ่นะคะ ไม่ใช่ตรงห่วงโซ่ ทำ 2x ค่ะ เราก็เห็น ลายเหมือนกันนะคะ ลายของสีพื้นค่ะ ลายปีกนกนะคะ แล้วก็ถักลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะ เราถักไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ ถักไปจนได้ความสูงที่เราต้องการค่ะ ค่ะ ตัวอย่างนะคะ ถักให้ดูนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ถักต่อเลยนะคะ จนได้ความสูงที่ต้องการค่ะ เมื่อได้ความสูงที่ต้องการแล้วนะคะ เมื่อได้ความสูงที่ต้องการแล้วเราจบด้วยแถวลายที่เป็นสีพื้นนะคะ เราจบแถวที่เป็นลายนะคะ แต่ยังไม่ต้องตัดไหมสีพื้นนะคะ ให้ตัดไหมในส่วนของสีเหลือบค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะถักเก็บปลายไหมสีเหลือบไปพร้อมกันเลยนะคะ เราจบลายปีกนกเสร็จแล้วนะคะ ในหลักสุดท้าย เราจบปีกนกสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆถักนะคะ ถักลาย X ธรรมดานะคะ ถักลาย X ธรรมดา เป็นลายขอบนะคะ ลายขอบกระเป๋านะคะ ปากกระเป๋า เป็นลาย X ธรรมดายายจ๋าถักอยู่ที่จำนวน2แถวนะคะ เราจะถักลาย X วนไปจำนวน2แถวค่ะ ถักเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนจบ ชิ้นงานนะคะ เมื่อเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะ เหมือนเดิมนะคะ วิธีจบชิ้นงานค่ะ เหมือนในทุกๆชิ้นงานนะคะ เพื่อให้ลายโซ่ต่อเนื่องค่ะ เพื่อนๆตัดปลายไหมนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ใช้เข็มมาช่วยในการเก็บหลักสุดท้ายนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาดูจุดที่เราจะมาร์กไว้สำหรับถักตัวฝาครอบนิดนึงนะคะ ปิดปากกระเป๋านะคะ ยายจ๋านับมาจากด้านข้างนะคะ ข้างละ6หลักค่ะ เสร็จแล้วตรงที่จะถักนะคะ จะถักฝาปิดก็คือ10หลักนะคะ นับเช็คดูค่ะ ให้เท่ากันแล้วทำ มาร์กไว้นะคะ แล้วก็ใช้ตัวสีไหมสีพื้นค่ะ ถักเป็นลาย X ธรรมดาเลยค่ะ จำนวน10หลักนะคะ แล้วก็ต่อไหมเข้ามาตรงจุดเริ่มต้นค่ะ โซ่1เสร็จแล้วก็ถัก X ลงใน หลักเดิมนี้นะคะ ถักมาค่ะ จำนวน10หลักนะคะ พร้อมเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะ เมื่อถักแถวแรกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ถักโซ่1แล้วพลิกกลับค่ะ เสร็จแล้วก็ถักลาย X ที่จำนวน 10x นะคะ เราถักกลับไปกลับมาอย่างนี้นะคะ จำนวนทั้งหมดคือ 12 แถวนะคะ เมื่อถักครบจำนวนแถวแล้วนะคะ ก็หา ตัวกระดุมแม่เหล็กแบบนี้นะคะ มาสอยติด ลักษณะแบบนี้นะคะ เราให้มีความโค้งตรงนี้นะคะ คือความหนาของมือถือนั่นเอง ค่ะ ยายจ๋าขอข้ามนะคะ ไม่สอยให้ดูนะ อันนี้มา เก็บปลายไหมเท่านั้นเองค่ะ จบงานค่ะ เมื่อเราถักได้จำนวนแถวที่ต้องการแล้วเราก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็สอยกระดุมติดนะคะ ชิ้นงานเราก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะยายจ๋ารบกวนด้วยนะคะ ถ้าชอบค่ะ ฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยายจ๋าพาเพลินด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนใหม่ค่ะ ถ้าเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ถ้าชอบนะคะ รบกวนกดติดตามค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เวลาที่ยายจ๋าลงนะคะ จะได้มีการแจ้งเตือนไปที่มือถือของเพื่อนๆนะคะ ค่ะ เมื่อเราเก็บปลายไหมนะคะสำหรับตรงนี้เราเก็บปลายไหมให้เนียนนิดนึงนะคะ ให้ไปในแนวเดียวกับตัว ลายที่ถักนะคะ เพราะว่าเราเวลาเราเปิดเห็นจะได้สวยนะคะ ไม่เห็นตัวปลายไหมค่ะ แล้วเพื่อนๆก็นำกระดุมมาสอยติดแค่นี้เองค่ะ ยายจ๋าขอฝากคลิปนี้ไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ เพื่อนๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ กระเป๋าใส่มือถือค่ะ แล้วไว้พบกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ